สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเต่าทอง ส่องTrend วันนี้นั้นเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการที่ชาวต่างชาติได้ปลื้มในรสชาติของขนุนไทยนะครับ ว่ามีรสชาติหอมหวานอร่อยเป็นเอกลักษณ์นะครับ ชาวต่างชาติเนี่ยได้ทำคลิป นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการปลูก การบำรุงรักษาการเก็บเกี่ยวผลผลิต แล้วก็การแปรรูปขนุนไทยนะครับ ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร โดยคลิปดังกล่าวนะครับ มียอดวิวเป็นล้านวิวเลยทีเดียวหลังจากที่ได้เผยแพร่ไปเพียงประมาณแค่สองเดือนเองเท่านั้นนะครับ คราวนี้นะครับเราจะพาไปส่องคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ หลังจากที่ได้ชมคลิปนี้แล้วว่ามีความคิดเห็นต่อขนุนไทยและก็เกษตรกรไทยอย่างไรนะครับ หลังจากได้ดูกระบวนการปลูก การเก็บผลผลิตและก็การแปรรูปกันแล้ว มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ ฉันรู้สึกมันน่าทึ่งมากกับการที่ได้รู้ถึงวิธีที่พวกเขาดูแลและก็เอาใจใส่ต้นขนุน ฉันว่ามันน่าสนใจเป็นอย่างมากที่ได้เห็นเกษตรกรชาวไทยปลูก และก็เตรียมขนุน ไปจนถึงกระบวนการ ปอกเปลือกและก็แกะเมล็ด ที่พวกเขาทำให้ดูเพื่อนำไปขายอย่างร้านขายผลไม้ข้างถนน คอมเมนต์ถัดมานะครับ สวนขนุนในประเทศไทยนั้นสวยงามจริงๆ นี่คงเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานของเกษตรกรรม และวิถีการดำรงชีวิตของพวกเขา การให้ความสำคัญในทุกขั้นตอนตั้งแต่การดูแลรักษา การเก็บเกี่ยวผลผลิต ไปจนถึงการแปรรูปเพื่อนำไปขายต่อยังร้านผลไม้ริมถนนนั้น ฉันขอชื่นชมจากหัวใจและก็จิตวิญญาณของความเป็นไทยอย่างแท้จริง คอมเมนต์ถัดมานะครับ ว้าว มันช่างสวยงามจริงๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คลิปวิดีโอนี้มันน่าสนใจเป็นอย่างมาก การเดินทางของขนุนแต่ละลูกนั้น ตั้งแต่ในสวน ไปจนถึงร้านขายผลไม้ริมถนน คลิปนี้แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเท ทั้งแรงกายและก็แรงใจ รวมถึงทักษะของเกษตรกรแต่ละคน ผมรู้สึกประทับใจจริงๆ จากการที่ได้เห็นเกษตรกรไทย ดูแลรักษาต้นขนุนของพวกเขา อีกทั้งก็รู้สึกทึ่ง ถึงความต้องการบริโภคขนุนว่ามันมีปริมาณมากเพียงใด แต่ส่วนที่น่าสนใจที่สุดของคลิปนี้ก็คือ การได้เรียนรู้วิธีการปลอกเปลือกและก็แกะขนุนของพวกเขาว่าทำกันอย่างไร ก่อนที่มันจะถูกนำมาวางขายตามร้านขายผลไม้ริมถนน ให้พวกเราทุกๆคนได้ซื้อกินกัน คุณควรจะรู้สึกเคารพในวิถีการดำเนินชีวิตของคนไทย การดำเนินชีวิตของพวกเขา อันจะเห็นได้จากการที่พวกเขาดูแลเอาใจใส่ต้นขนุนแต่ละต้นเป็นอย่างดี และนั่นมันก็คือ การแสดงให้เห็นถึงความผูกพัน ระหว่างพวกเขาและก็ผืนแผ่นดินที่เขารัก รวมทั้งวัฒนธรรมและก็ความเป็นอยู่ของพวกเขาอีกด้วย ความคิดเห็นถัดมานะครับ หลังจากที่ผมได้เห็นคลิปลูกขนุนสดๆที่ถูกเก็บลงมาแล้ว ผมรู้สึกว่ามันดูน่าอร่อยจริงๆ และก็ดีต่อสุขภาพอีกด้วย ความคิดเห็นถัดมานะครับ ความมุ่งมั่นและก็ทุ่มเทเอาใจใส่ของเกษตรกร ผู้ที่เป็นเบื้องหลังของการปลูกขนุนในไทยนั้น มันช่างสร้างแรงบันดาลใจได้ดีจริงๆ มันน่าทึ่งมาก ที่เม็ดขนุนทุกๆเมล็ด ถูกเอาใจใส่เป็นอย่างดี ผมขอชื่นชมและก็รักในสิ่งที่พวกเขาทำ ความคิดเห็นถัดมานะครับ ว้าวมันมหัศจรรย์จริงๆ ที่ได้เห็นถึงวิธีการเก็บลูกขนุนของพวกเขา ขอบคุณที่ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆให้กับพวกเราได้รับรู้ ความคิดเห็นถัดมานะครับ เราได้เห็นถึงการทำงานหนักและก็ทุ่มเทอย่างมากแค่ไหนของชาวสวน กว่าจะมาเป็นผลไม้อร่อยๆให้เราได้กินกัน คลิปวิดีโอนี้ได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้ในวิถีและก็อาหารการกินของชาวไทยได้เป็นอย่างดี คอมเมนต์ถัดมานะครับ ขนุนนั้นเป็นผลไม้ที่มีศักยภาพและความต้องการของตลาดเป็นอย่างมาก มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินที่ได้เห็นถึงความชำนาญในวิธีการปลูก และก็การดูแลบำรุงรักษาต้นไม้ ของชาวสวนขนุนในไทย ความคิดเห็นถัดมานะครับ ว้าว วิดีโอนี้ช่างสวยงามจริงๆ มันเต็มไปด้วยศิลปะและก็ความพยายาม เบื้องหลังของการเพาะปลูกขนุนของคนไทย การเอาใจใส่แม้กระทั่งเมล็ดขนุนเม็ดเล็กๆ การเก็บเกี่ยวลูกขนุนด้วยความชำนาญ เห็นได้ชัดว่าต้องพิถีพิถันในทุกขั้นตอนเพียงใด ขอบคุณที่แบ่งปันเรื่องราวดีๆให้พวกเราในครั้งนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ผมอาศัยอยู่ทางตะวันออกของกาลิมันตันในประเทศอินโดนีเซีย คลิปวิดีโอนี้ได้ให้ความรู้กับพวกเราเป็นอย่างมาก และก็สร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับการปลูกขนุนได้ดีเลยทีเดียว ผมจะนำมันไปปรับใช้ในสวนของผม ที่อยู่ทางตะวันออกของกาลิมันตัน ขอบคุณจากใจนะพี่ชาย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ผมพร้อมจะลุยและก็ไปเที่ยวสวนขนุนแล้ว หลังจากได้เห็นชาวสวนของไทย เก็บเกี่ยวเจ้าผลไม้ขนุนยักษ์นี้ด้วยความชำนาญ ผมก็แทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้ว ที่จะได้ไปชิมเจ้าผลไม้เมืองร้อนชนิดนี้ถึงสวนกันเลยทีเดียว คอมเมนต์ถัดมานะครับ ผมรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากกับวิธีที่พวกเขาจัดการและก็ดูแลลูกขนุน แต่ถ้าจะให้ดีช่วยบอกผมหน่อยได้ไหม ว่าขนุนเนี่ยมันสุกและก็พร้อมจะเก็บได้เมื่อใด และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ ขนุนเนี่ยเป็นผลไม้ที่ผมรักสุดใจเลยทีเดียว ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับความประทับใจของชาวต่างชาติที่มีต่อรสชาติของขนุนไทย จนกระทั่งได้ไปทำคลิป แสดงให้เห็นถึงวิธีการปลูกไปจนถึงกระบวนการเก็บและก็แปรรูปผลผลิตเพื่อขายยังตลาดนะครับ สำหรับคุณผู้ชมผู้ฟังท่านใดนะครับ ที่ชื่นชอบเรื่องราวและก็เนื้อหาดีๆที่เราได้นำเสนอกันไป ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเต่าทองส่อง Trend โดยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้กับทางช่องได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ